สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับเทคนิคการใช้งานสมาร์ทโฟนนะครับสำหรับในวันนี้เราจะมีการแนะนำนะครับวิธีการเปิดปิดตัวสัญญาณ internet นะครับ โดยพระเอกของเราในวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่อง Samsung Galaxy Note แล้วก็ Galaxy Tab แปดจุดเก้า นะครับ ที่มาที่ไปนะครับของการแนะนำคลิปนี้เนี่ยก็เนื่องมาจากว่า ในเวลาทำงานของพวกเราทุกคนเนี่ยเป็นที่ทราบกันดีว่าอาจจะมีพี่ๆน้องๆนะครับผมบางท่านเนี่ยยังไม่ทราบวิธีการใช้งานในส่วนของตัวสมาร์ทโฟนนะครับ ทั้งสองรุ่นนะครับ เลยเดินมาหาเรานะครับให้เราช่วยทำการเปิดปิดสัญญาณให้โดยตลอดนะครับ ทีนี้เนี่ยตัวคลิปดังกล่าวที่ผมทำการสอนเนี่ยเราอยากจะให้เป็นการแนะนำให้กับพวกพี่ๆเขาด้วยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ basic พื้นฐานเป็นที่ทราบกันดีว่าในส่วนของตัวเบอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเติมเงินหรือรายเดือนเนี่ยถ้าหากว่าเพิ่งเปิดเบอร์ใหม่เนี่ยอาจจะไม่มีในส่วนของตัวค่าพื้นฐานนะครับทีนี้เนี่ยเราก็แนะนำให้ทางพี่เขาเนี่ยทำการ add ค่าพื้นฐานเข้าไป นะครับจากนั้นให้ทำการปิดและเปิดเครื่องมือถือหนึ่งครั้ง นะครับ เมื่อปิดและถืออ่าและปิดและมือถือเสร็จปุ๊บอาจจะยังใช้ไม่ได้โดยทันทีเราต้องมาดูที่ตัวเครื่องก่อน นะครับอย่างแรกนะครับ เราจะมาดูที่ตัว Galaxy Note นะครับวิธีการปิดเปิดตัวมือถือ นะครับที่ทราบกันดีก็คือปุ่ม power อยู่ข้างๆตัวนี้นะครับ แล้วถ้าหากว่าเมนูเปิดปิด internet ล่ะเขาอยู่ตรงไหน นะครับ ถ้าหากว่าเข้าไปลึกหน่อยอยากจะให้เขารู้ นะฮะ อันนี้เนี่ยเราก็จะเข้าไปที่เมนูการตั้งค่านะครับ ผมแจ้งเผื่อนิดนึงว่าในส่วนของตัวเครื่องรุ่นนี้เนี่ยผมอัปเดตไปในส่วนของตัว Ice Cream Sandwich ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเข้าไปที่เมนู Setting นะครับ จากนั้นนะครับเราจะไปที่คำว่า More นะครับเลือกไปที่ Mobile Network นะครับเราเจอคำว่า Use Packet Data นะครับ เราไปแตะติ๊กถูกตรงนี้ไว้เลยนะครับก็จะมีคำถามขึ้นมาว่า connection via package data may include additional charge continue อันนี้ให้เรากดตกลงไปเลยครับผม กดโอเคปึ๊บ สังเกตดูมุมบนขวานะครับ จะมีเครื่องหมาย internet ขึ้นมาเป็นตัว H นะครับอันนี้ก็คือเป็นการเปิดปิดตัวสัญญาณ internet เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับไม่ยากเลย ทีนี้เราก็กลับมาที่หน้าหลัก นะครับ อาจจะมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะ แล้ว ถ้าหากว่าลูกค้าเนี่ยเขาต้องการปิด internet เราจะทำยังไง อันนี้ง่ายไปกว่าครับเรามี shortcut นะครับแค่กดปุ่ม power ค้างไว้ จะมีคำว่า data network mode อยู่นะครับเราแตะเข้าไปปุ๊บ จะมีคำถามครับ data network mode will be deactivated เรากดโอเคไปเลยครับสังเกตตัว H ครับสักพักหนึ่งเขาจะหายไปเท่านี้นะครับเป็นการปิดตัวสัญญาณ internet แล้ว ทีนี้อย่าเปิดเหมือนกันครับ power ค้าง data นะครับ กด activate รอครับแป๊บนึงเห็นไหมขึ้นมาแล้วไม่ยากเลยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของเจ้าตัวแท็บ แปดจุดเก้า นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเมนูของเขาจะไม่ได้อยู่ด้านบนนะครับ เขาจะอยู่มุมล่าง สังเกตดูนะครับ ตรงเสาสัญญาณจะยังไม่มีในส่วนของตัวอักษรขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นตัว E ตัว G นะฮะ หรือว่าตัว สาม จี อะไรไม่มีขึ้นมาเลยนะครับ ลูกค้าอยาก activate ภายใต้เงื่อนไขเดียวกันครับ เราแตะเข้าไปที่เมนูครับ แล้วเลือกไปที่คำว่าตั้งค่า จะเจอหน้าจอนี้ขึ้นมาเลยครับผม การเชื่อมต่อและสายและเครือข่ายครับ เมนูบนสุดครับผม ไม่ใช่ อ่า เรามาดูครับ เลือกล่างสุดครับ ขอโทษที เราไปดูที่เครือข่ายมือถือ แตะเข้าไปปุ๊บ นี่เลย เจอคำสั่งครับ ใช้ Package Data ไหม กดใช่ปุ๊บ สังเกตมุมขวาล่างนะฮะ ตัว H จะขึ้นมาแล้วนะครับ อาจจะไม่ชัดเดี๋ยวผมปรับให้นิดนึงเห็นไหมฮะ ตัว H ขึ้นมาแล้วครับ ผมก็จะขึ้นมาตัวค่อนข้างเล็กมากนะฮะ อาจจะต้องให้ลูกค้าคอยสังเกตดูนิดนึงนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าในกรณีลูกค้าต้องการปิดล่ะนะครับ ก็แนะนำเข้าไปเหมือนเดิมครับ ไปแตะ แล้วก็ไปที่การตั้งค่านะฮะ เครือข่ายมือถือ แล้วไปติ๊กถูกออก แค่นี้เองนะครับ ขอให้ดูใหม่อีกครั้งนะครับ แต่ตรง Package Data แค่นั้นครับผม ตัวสัญลักษณ์ตัว E หรือตัว H เนี่ยมันจะขึ้นมานะครับ ทีนี้ผมจะมีอีกกรณีหนึ่งนะครับ ถ้าสมมติว่าเราแตะแล้วนะฮะ ไอ้เจ้าเครื่องหมายหรือว่าสัญลักษณ์ตัว H มันไม่ขึ้นขึ้นมาเลยเนี่ย มันเกิดจากอะไร เราสันนิษฐานได้อย่างแรกครับก็คือในส่วนของเมนูนี้อาจจะยังไม่ได้ถูกตั้งค่าขึ้นมานะครับ ให้ลองเข้าไปดูที่เมนูเครือข่ายมือถือก่อนนะครับ จากนั้นไปดูที่ชื่อ Access Point นะครับ ถ้าหากว่าตัวเครื่องใช้งานได้นะครับ มันจะต้องมีในส่วนของตัวค่า เอ พี เอ็น เกิดขึ้นก็คือค่า ดี แท็ก Internet กับค่า ดี แท็ก เอ็ม เอส ถ้าหากว่าไม่มีทั้งสองค่านี้เราจะทำยังไง ง่ายมากครับ แตะไปที่เมนูครับ เลือกไปที่คำว่า Reset เป็นค่าพื้นฐาน ถ้าเป็นในกรณีของตระกูล Samsung นะ สักพักหนึ่งตัวค่ามันจะ default กลับมาให้ เท่านี้ครับ เราก็สามารถใช้งาน internet ได้แล้วนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ในการใช้งานในส่วนของตัวสมาร์ทโฟนนะครับสำหรับในวันนี้ขอบคุณมากนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นเทคนิคการใช้งานในส่วนของตัว iOS ครับ